ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับผม M-U-I Channel อีกเช่นเคยนะครับตัว อี พี ที่สองนะครับตัวจากเมื่อวานนะครับที่ เราได้มาตัดพันมันนะครับ มาตัดพันมันเมื่อวานนะครับตอนเย็นๆนะครับแล้วก็ ขุดไว้นะครับเมื่อนี้นะครับก็ มา ขนมันนะครับวันนี้มาขนมันไปขายนะครับกับมันแปลงที่ผมฉีดปุ๋ยทางใบนะครับชาลีเฟสนะครับสูตรยี่สิบสามตัวนะครับบวกธาตุอาหารรองนะครับ เน้นที่ปุ๋ยทางใบนะครับผม หลังจากที่ เมื่อเสาร์นะครับได้มากองมันนะครับกองมัน อ่า เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็นแทรกเตอร์นะครับแต่งทาง นะครับแต่งทางเขาอีแตนเขานะครับก็ มี มาสองคันนะครับอีแตนนะครับเมื่อนี้มีของตาบุญนะครับตาบุญหนึ่งคันนะครับแล้วก็ ของผมนะครับคันหนึ่งนะครับ ครับมื่อนี้ก็สิมาขึ้นมั่นนะครับ หลังจากนะครับขึ้น โดนพอสมควรนะครับเก็บไปแล้ว นี่นะครับ ล่อง ล่องกับอีก เครื่องหนึ่งนะครับล่องที่สองกำลังขึ้นนะครับนี่ครับกำลังจะ ขึ้นสูงพอสมควรนะครับกับมันของเขานะครับผมนี่ครับ ขึ้นมือนี่โยนซีนะครับห้อนสองนะครับ นี่ครับ หัวมันกันเลยเน้นๆนะครับเสมอเสมอนะครับผมสิบเดือน สิบเดือนกว่านะครับผม นี่ครับ กำลังจะเต็มนะครับพี่แตน ตะบุญนะครับคันเต็มคันนี้ประมาณหกตันกว่านะครับผมนี่ครับ นี่ครับตาบ่ได้ยัดนะครับเต็มเพียงๆนะครับบ่ได้บองนะครับหกตันนะครับผม นี่ครับ การเบิ่งเงามันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องนะครับมาซอยกัน นี่ครับ
ดีใจย้อนไปเหยียบแต่ตังนี่แหละ
นี่ครับหัวเงาใหญ่นะครับย่นยากนะครับ เป็นครั้งที่ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับกับการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับชาลีเฟสนะครับสูตรยี่สิบสามตัวนะครับบวกธาตุอาหารรองนะครับ เราต้องถาเบิ้งครับอีกว่าเปอร์เซ็นต์แป้ง และก็ น้ำหนักเฉลี่ยนะครับต่อไร่นะครับที่อยู่ที่เท่าใดนะครับฝากติดตามรับชมครับผม ขึ้นนะครับ หลังจากพักเที่ยงนะครับ ก็เต็มว่าเต็มดีนะครับสำหรับรถตะบุญนะครับ ก็เต็มเต็มขั้นนี้ก็อยู่ประมาณหกตันกว่านะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่นะครับที่ เอามั่นมานะครับสอง สองข้องนะครับที่ถอยรถเข้าไปนะครับผม ก็เกือบเต็มนะครับแล้วก็เก็บฟังนี่ออกมานะครับหลังจากรถหนักนะครับ ถอยเขาล่องบ่ได้นะครับ จะใส่เป็น รถแทรกเตอร์นะครับไอ้พ่วง พ่วงสลีนะครับใส่ออกมาใส่ข้างนอกนะครับผมนี่ครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือมั่นที่กองไว้นะครับว่าท่านได้เก็บนะครับนี่ครับ เหลืออยู่ สองข้อง สองข้องเต็มๆนะครับแล้วก็ ข้องหนึ่งคือมีแค่ฟังเดียวนะครับผมฟังเดียว นี่ครับน่าจะ น่าจะเบิดนะครับน่าจะเบิด น่าจะเบิด น่าจะใส่ขั้นนี้เบิดนะครับ ใส่ขั้นนี้เบิด ก็ หาตันต่อไร่ก็ถือว่าพันนะครับถือว่าพันแล้วล่ะเพราะว่าเบิ่งจาก พื้นที่ที่ใส่มันมานะครับแล้วก็ เบิ่งจากกล่องมันที่เหลือนะครับน่าจะพันนะครับ เราต้องมาถาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่าสิได้เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่เท่าใดนะครับผม
แล้วสองขั้นลงมาจากปาดผม
ครับผมหลังจากนะครับที่ ขึ้นมั่นมาเต็มมือนะครับสองขั้นนะครับสองเที่ยว ยัดยัดนะครับผม ครับมันอายุนะครับสิบเดือนกว่านะครับ นี่ครับสองขั้นนะครับรถตะบุญกับเสียบบองนะครับ สิบตันนี่เกินอยู่แล้วนะครับจะเบือนใส่สิบสองน่าจะสิบสองตันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็กำลังเอารถออกให้นะครับ ออกให้นะครับขั้นหน่อยออกก่อนนะครับขั้นนี้ก็ประมาณ ห้าตันนะครับประมาณห้าตัน อันแรกนะครับ ผ่านนะครับไป ออกได้ด้วยดีนะครับ ห้าตันนะครับไปแล้วเรียบร้อย นี่ครับเหลือ รถตะบุญนะครับขั้นใหญ่นะครับขั้นนี้ประมาณน่าจะเจ็ดตันนะครับ อายุที่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองตันนะครับผม ต้องถาเบิ้งนะครับมื้อนี้ว่าได้ไปขายนะครับต้องถาเบิ้งว่า จะได้น้ำหนักเท่าใดนะครับแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์แป้ง อยู่ที่เท่าไหร่นะครับกับมันสิบเดือนกว่านะครับให้เน้นให้ปุ๋ยทางใบนะครับผม พันผลตางอนนะครับ พันใหญ่นะครับผม ตาบุญนะครับ ครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับออก ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งพื้นที่นะครับนี่ครับ พื้นที่ ประมาณไร่กว่าๆนะครับพอถึงสองไร่เต็มนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับประจำปี ฤดูกาลหกสามหกสี่นะครับผม นี่ครับก็ต้องมาถ่ารุ่นเปอร์เซ็นต์แปลงอีกเทื่อนึงนะครับว่าจะได้อยู่ที่เท่าใดนะครับผม ครับผมหลังจากที่ ได้ไปขายมันครับกลับมานะครับผม ผมก็จะมานะครับสรุปนะครับ สรุปผลประกอบการนะครับการปลูกมันสำปะหลังนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับ กับการปลูกมันสำปะหลังนะครับพันธุ์ ขนตางอนนะครับอายุสิบเดือนนะครับผม อายุสิบเดือนกว่านะครับเนื้อที่สองไร่นะครับผม ให้ปุ๋ยทางดินนะครับครึ่งกระสอบต่อไร่นะครับตอนอายุหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับชาลีเฟสนะครับสูตรยี่สิบสามตัวนะครับทุกๆสิบห้าวันนะครับผมก็ฉีดอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนได้นะครับผม วันนี้ครับผมหลังจากที่ ได้ขุดนะครับแล้วก็ขึ้นมั่นนะครับได้ไปขายกลับมานะครับไปขายอยู่ที่โรงแป้งนะครับ อายุที่ลงแป้งนะครับเช่าดีสารนะครับผมไปมื้อเสาร์นะครับ กับเมื่อวานขึ้นคำพอสมควรนะครับแล้วก็ติดเมื่อยน้ำนะครับก็เลยบ่ได้ ไปขายนะครับผมก็เลยไปขายมื้อเสาร์นะครับก็ไปขายอยู่ที่โรงแป้งชาวดีสานคือเก่าครับ อ่าสองรถนะครับกับรถแรก รถแรกเป็นแมงข้ามเขียวนะครับขั้นหน่อยนะครับ กะ แกไปนะครับน้ำหนักสุทธินะครับผม นี่นะครับน้ำหนักสุทธินะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ กิโลนะครับผม นี่ครับผม ก็ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับนี่ครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับกะ ค่อนข้างใช้ได้นะครับกับการขุดมันหนาฝนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ราคานะครับราคาราคาอยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับกะจำนวนเงินกะ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ลงแป้งนะครับลงแป้งคนจะวัดแป้งอยู่สองเทือนะครับสองเทือก็อยู่ที่ยี่สิบสามนะครับเทือแรก ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เทือที่สอง สิบเก้าจุดหกศูนย์ นะครับก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งออกมาได้อยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับสองบาท ยี่สิบห้าสตางค์นะครับก็จำนวนเงินก็ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ครับผมรถที่สองนะครับรถคันใหญ่นะครับรถตะบุญนะครับผม ก็ขนไปนะครับ หกพันหกร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ กะว่าสองเทือคือเก่านะครับ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ ยี่สิบจุดสามศูนย์ นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แป้ง ออกมาได้นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แปลงเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าได้ราคานะครับราคาอยู่ที่สองบาทยี่สิบแปดนะครับเพิ่มขึ้นมาสามสตางค์นะครับ กะจำนวนเงินนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับผม กะร่วม กะร่วมสอง สองไร่นะครับสิบเอ็ดตันนะครับ กะจำนวนเงินอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ สองหมื่นสามพัน กว่าบาท ก็ ถือว่า ผ่านนะครับถือว่าผ่านผ่านเป้านะครับผ่านเป้าหมายนะครับที่ผมตั้งไว้นะครับสองไร่สิบตันนะครับเป้าหมายนะครับ การผลประกอบการอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ตันนะครับ สองไร่นะครับกะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ตันต่อไร่นะครับกะ ถือว่าดีพอสมควรนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ค่อนข้างที่จะต่ำเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่าขุดหน้าฝนนะครับ แต่ว่ากับ เหลียกับราคาสองบาทยี่สิบกว่านี่ก็ถือว่าโอเคนะครับกับเนื้อที่สองไร่ นะครับมันอายุสิบเดือนนะครับสิบเดือนกว่านะครับพัน ขนตางอนนะครับก็ เป็นการทดลองนะครับการทดลองที่ให้ปุ๋ยหน่อยๆแล้วก็ดูแล เพิ่มหลายขึ้นจักหน่อยนะครับคือการดูแลเสียหญ้าอยู่บ่เศร้านะครับ ก็ทดลองเบิ่งนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบดูๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับ ห้าตันต่อไร่ผ่านฉลุยนะครับ ครับผมกะสำหรับพันธุ์นะครับพันธุ์ขนตางอนนะครับผมไปขยายไว้แปลงล่างนะครับ ก็ได้อยู่ร่องยาวนะครับหาร่องนะครับแล้วก็ร่องสั้นอยู่ประมาณสองงานนะครับได้หลายพอสมควรนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับสำหรับดินแปลงนี้ผมก็จะเอาเป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับพันธุ์พวงเพชรมาขยายตัวนะครับ มาขยายมาปลูกนะครับปลูกสลับกันไปนะครับกะพวงเพชรก็เป็นพันธุ์ที่ให้น้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แปลงก็อยู่กลางๆไล่เลี่ยกันกับ ขนตางอนนะครับผมก็จะเอามาปลูกแทนนะครับ ก็ สำหรับฤดูกาลต่อไปก็เป็นการ ตั้งเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นนะครับเป้าหมายก็อยู่หกตันต่อไร่นะครับผมหกตันต่อไร่แล้วก็จะไปเพิ่มอาจจะไปเพิ่มปุ๋ยอาจจะเน้นการให้ปุ๋ยทางใบเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ต้องถาเบิ้งครับผม นี่ครับกับเนื้อที่สองไร่นะครับผมก็ฝากติดตามรับชมเบิ้งครับว่าฤดูกาลต่อไปผมสิ ปลูกแบบใดนะครับมีวิธีการแบบใดนะครับ ว่าที่เพิ่มขึ้นก็คือเป้าหมายนะครับเป้าหมายคือหกตันต่อไร่นะครับผม เกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเพิ่มเติมมาได้นะครับ ก่อนจากกันเมื่อนี้นะครับผม ถ้าเราหกล้มนะครับ เราอาจจะได้บาดแผลนะครับ แต่ว่าถ้าเฮา ล้มเลิกนะครับและยอมแพ้นะครับเฮาอาจสิบ่ได้อีหยังเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ